สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับครูลี่ภาษาไทยเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมานักเรียนได้เข้าไปเรียนและก็ทางานบ้านส่งคุณครูกันแล้วใช่ไหมคะไม่ทราบว่านักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนมีกิจกรรมอะไรทํากันบ้านเอ่ยวันนี้นะคะคุณครูก็เลยอยากจะฝาักิจกรรมดีๆอยากให้นักเรียนอ่านหนังสือหรือทํากิจกรรมที่เป็นประโยชน์ช่วยเหลืองานของคุณพ่อคุณแม่หรือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนั่นเองซึ่งถือเป็น ที่นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาพวกเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์เพื่อการสื่อสารนักเรียนจะเห็นว่านะคะนักเรียนจะใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในปัจจุบันเพราะฉะนั้นจําเป็นอย่างยิ่งเลยที่นักเรียนจะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องและเหมาะสมนักเรียนคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์เพื่อการสื่อสารเป็นแบบไหนและเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียกนการนักเรียนเขียนครั้งที่วันที่ลงในสม,มุดเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะถ้าเรียบร้อยกันแล้วเราเข้าสู่บเรียนกันเลยประโยคคือถ้อยคำที่มีความเกี่ยวข้องกันถูกต้องตามระเบียบของภาษาและมีเนื้อความบริบูรณ์ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงค่ะเราแบ่งลักษณะของประโยคออกเป็น6ชนิด ได้แก่ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำสั่งประโยคแสดงความต้องการและประโยคขอร้องประโยคบอกเล่าคือประโยคที่มีเนื้อหารายละเอียดเพียงเพื่อให้คนฟังรับรู้รับทราบเพียงเท่านั้นว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เช่นวันนี้แม่พาเราไปกินซุกี้เอ็ฉันชอบอ่านบทความของเว็บเด็กดีมาก ประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธคือประโยคที่บอกถึงการไม่ยอมรับข้อเสนอหรือข้อตกลงต่างๆซึ่งมักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้ประกอบอยู่ในประโยคด้วยเช่นแม่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยฉันไม่รักเธอทศพลไม่ใช่พี่ของทศพรฉันไม่ต้องการทำการบ้านตอนนี้ทศพรไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู ประโยคคำถามคือประโยคที่ต้องการคำตอบในสิ่งที่ถามมีอยู่ได้กัน2ลักษณะคือประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นคำอื่นแทนหรือเรียกว่าคำถามปลายเปิดเราจะตอบแบบไหนก็ได้มักมีคำว่าใครอะไรไังไงเช่นอะไรอยู่ในกล่องใบนี้เราจะตอบเป็นอะไรก็ได้ใครตดอาจจะเป็นใครก็ได้เหตุใดถึงมาโรงเรียนสายมีเหตุผลเป็นร้อยเป็นพันที่จะตอบ ประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบรับหรือปฏิเสธซึ่งมักจะมีคำว่าไหมหรือหรือไม่อยู่ในประโยคคำถามเช่นเธอจะไปดูหนังกับฉันไหมเธอชอบดูดาราหรือเปล่า 4. ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคือประโยคที่บอกให้ผู้ฟังได้ปฏิบัติตามให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือประโยคคำสั่งให้ทำมักนิยมใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยคหรือใช้คำว่าจงขึ้นต้นและในประโยคมักจะมีคำว่าซินะหน่อยอยู่ในประโยคด้วยเช่นกันเช่นเธอจงทำงานที่ครูสั่งให้เสร็จนะเดินให้มันดีๆหน่อยประโยค หรือประโยคสั่งไม่ให้ทำมักละประทานไว้และใช้คำว่าอย่าห้ามเช่นห้ามออกนอกบ้านเวลากลางคืนอย่าส่งเสียงดังประโยคแสดงความต้องการประโยคแสดงความต้องการคือประโยคที่บอกถึงความต้องการความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นหรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะพบคำว่า ต้องการปรารถนาประสงค์อยู่ในประโยคด้วยเช่นเขาต้องการที่จะมีชื่อเสียงโตขึ้นมาหนูอยากเป็นคุณหมอผมอยากมีรถสักคันเอาไว้ขับไปเที่ยวฉันมีความปรารถนาที่จะสอบได้ที่หนึ่งสังเกตดูนะคะจะมีความต้องการอยู่ในประโยคทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ ขอร้องคือประโยคที่ขอให้ผู้ฟังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ซึ่งผู้ฟังจะทำหรือไม่ทำก็ได้จะแตกต่างจากประโยคคำสั่งซึ่งประโยคขอร้องจะรวมไปถึงประโยคชักชวนและประโยคขออนุญาตซึ่งจะมีคำว่าการุณาโปรดวานขอช่วยอยู่หน้าประโยคและจะมีคำว่าซิ i, หน่อยนะหน้าอยู่หลังประโยคเช่นช่วยหยิบดินสอให้หน่อยการุณาเข้าแถว ธอช่วยฉันทำการบ้านหน่อยนะและเมื่อนักเรียนได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าประโยคเพื่อการสื่อสารมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทใช้อย่างไรบ้างวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกทักษะให้หนักเรียนทำโดยให้หนักเรียนแต่งประโยคชนิดละสองประโยคให้สมบูรณ์ตัวอย่างประโยคบอกเล่า,าฉันมาโรงเรียนพ่อไปทำง,งาน โดยทั้งหมดนี้ให้นักเรียนทําลงในสมุดนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนประโยคเพื่อการสื่อสารไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะซึ่งเราจะมาทบทวนกันดูนะคะว่าประโยคเพื่อการสื่อสารที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นักเรียนลองตอบคำถามคุณครูดูสิคะว่าประโยคเพื่อการสื่อสารมีกี่ชนิดและอะไรบ้างใช่แล้วคะ่ะมีด้วยการ6ชนิดนั่นเองเยอะเยะมากมากเลยคะ่ะนั้นเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง นั่นก็คือ1ประโยคบอกเล่า2ประโยคคำถาม3ประโยคปฏิเสธ 4. ประโยคคำสั่ง5้าประโยคแสดงความต้องการและกกประโยคขอร้องยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะทิมไหมคะว่าประโยคเพื่อการสื่อสารจริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนักเรียนน่าจะนำเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอน ได้หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปนั้นนักเรียนน่าจะเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประโยชน์เพื่อการสื่อสารว่ามีความสาคัญในชีวิตจำาวันของเราอย่างไรซึ่งคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะนําความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์เพื่อการสื่อสารไปใช้ในการทําแบบฝึกหัดได้แน่นอนค่ะซึ่งแบบฝึกหัดนะคะคุณครูก็ได้ทิ้งเอาไว้ในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นักเรียนสามารถเข้าไปฝึกทําและทบทวนความรู้ทาลงในสมุดได้เลยนะคะ เมื่อน,นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปพร้อมทั้งเขียนชื่อนามสกุลและตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งให้คุณครูนะคะที่สำคัญนะคะหากนักเรียนคนใดมีปัญหาในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดนักเรียนก็สามารถสอบถามคุณครูเข้ามาผ่านทางไลน์ุ่งชั้นป .5 ได้เลยนะคะและก็หากนักเรียนคนใดนะคะที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมหรือทำแบบฝึกเพิ่มเติมนักเรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดและก็ศึกษาเพิ่มเติมได้จากช่องทางที่คุณครูขึ้นด้วยให้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยคเพื่อการสื่อสารไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ